E-Sport คือกีฬาที่แข่งขันกันผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเครื่องเล่นเกมและคอมพิวเตอร์ โดยมีการแข่งขันหลายประเภท เช่น เกมวางแผนการรบ เกมต่อสู้ เกมฟุตบอล กีฬา e-sport มีจัดแข่งมากมายทั่วโลก และได้รับการบรรจุเป็นกีฬาแข่งขันชิงเหรียญอย่างเป็นทางการ ในเอเชียนเกมส์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ ซึ่งบอสก็เป็นนักกีฬา e-sport ในเกมฟุตบอลที่มีชื่อว่า Pro Evolution Soccer ครับ
ครับผม
เริ่มเล่นได้ยังไงคะ
คือจริงๆเกมบอลตรงนี้คือผมเล่นมาตลอดนะครับ
อ่า
เล่นกับน้องชายสองคนอยู่กับบ้านนี่แหละครับเวลาเขามีจัดแข่งอะไรที่ไหนผมก็ลองไปแข่งดูครับ
นี
อืม
่
คือตอนแรกอ่ะผมก็เล่นเกมมีสังกัดอยู่สังกัดหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วคราวนี้เหมือนแบบทางบุรีรัมย์เขาเห็นศักยภาพของเราเห็นดีกรีของเราเขาก็เลยเหมือนแบบออกแนวเหมือนการซื้อตัวของนักฟุตบอลจริงๆครับเขาก็ไปฉีกสัญญาจากสังกัดเดิมผมผมก็เลยได้ย้ายไปอยู่บุรีรัมย์ครับ
อืม อ๋อเหรอ เก่า อ๋อ โอ้โห ดีกรีรางวัลที่ไปกวาดมาแล้วเนี่ย สูงสุดที่ภูมิใจที่สุดคือ
คือสูงสุดคือในปี สองพันสิบห้า ครับผมได้ได้แชมป์เอเชียครับ
โอ
ว้าว
้ ย
เห็นไหม
ฝึกต่อฝึกต่อ
ขึ้นลูกใหม่
นี่คือโจทย์ฟรีคิกที่เราว่าครับมีกำแพงกั้นอยู่แล้วก็มีเป้าอยู่แดงบนซ้ายขวาน้ำเงินล่างซ้ายขวาเลือกได้เลยครับให้ชนเป้าไหนครับ
บนบนซ้าย
เอาบนซ้ายนะครับปั่นไซโป้งพอดีเป๊ะ
ย่างสุด
บนซ้ายไซโป้งนะครับ
อ่าพอดีเป๊ะเลย มันต้องปั่นไซโป้งเพื่อตัดให้มัน
ปื๊ดอย่าง
น้ำหนัก
ข้าม
นี้ใช่ไหม
ต้องพอดีครับ
อ่า
อ่าให้มันกลับเข้ามา
ความยากเต็มสิบประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมให้แปดแล้วกันนะ
แปดเต็มสิบครับความยาก ถ้าบอสพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
เก่ง
โอ้โห
เป๊ะมาก
เป๊ะ
เป๊ะ เฮ้ย
บนขวาครับรู้สึกว่ามันยากหน่อย
เออมันจะยากหน่อยป่ะ
โอ้โห
ใช่ครับ
เราขอท้าบอส ยิงชนคานครับ
พระ
บอสครับยิงชนคานเคยซ้อมไหมครับ
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
เคยเล่นไหมครับ
ไม่เคยเลยฮะ
ต้องลองบ้างครับ
ครับผมเนี่ยครับจะลองนะฮะ
ต้องลองครับมันบันเทิงมากครับ
ใครจะไปฝึก
พี่ซุปครับใครจะไปฝึกครับเพราะมันไม่ได้แต้มครับ
ครับ
มันลามมาถึงเกมวินนิ่งแล้ว
และนี่คือนัดกระชับมิตรครับระหว่างโตบาร์เซโลนา
ครับขอบคุณครับ
พบกับบอสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ นักกีฬาจับมือกันหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
กติกาของเราคือแข่งครึ่งเดียว ถ้าบอลไปอยู่ในนักเตะคนใดของบุรีรัมย์ ต้องใช้คนนั้นเล่นเท่านั้น
เลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียวเหรอ
โอ้ คือให้เลี้ยงเดี่ยวห้ามส่ง
ห้ามส่งครับ ต้องชนะ แพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้ อย่าลืมนะครับตอนรับไม่เป็นไร แต่ตอนรุกเล่นได้คนเดียวครับ
ครับ
บาร์เซโลนาครับพยายามยิงให้ได้ครับอยากเห็นหน้าโกบุรีรัมย์ครับเริ่มเกมครับอ้าวโดนตัดบอลเลยครับ สุภชัยต้องเล่นคนเดียวครับ
โอ้โห
ส่งใครไม่ได้ครับต้องเลี้ยงครับ
โอ้โหโอ้โห
ต้องเลี้ยงอย่างเดียวครับ
ช่วยด้วย
เอ้ย เมสซี่ได้บอลครับ เมสซี่เสียบอลเร็วมาก
โอ้โห มาสิ
วิ่งนี่กองหลังขึ้นมาครับตูเนสครับส่งใครไม่ได้ครับต้องเลี้ยงครับ
ตรงนี้จะเลี้ยง
นี่เขาจะยิงได้เหรอครับตูเนสยิง
เข้าไปแล้วเหรอโอ้โห
เกือบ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 
เข้าป่ะไม่เข้าเหรอ
ฮะไม่เข้าไม่เข้า
เข้าป่ะ
นิดเดียวครับ
ไม่เข้า
ต้องเลี้ยงครับ
โอ้โห
ยังได้ครับตูเชาครับยังไงครับได้ครับส่งใครไม่ได้ครับตรงกลางว่างครับ
โอ้โห ปาด
ตูเชายิงโอ้โห
ปาด
โคตรเก่งเลยอ่ะมีลีลาด้วยอ่ะ
โอ้โหกัปตันทีมของเราครับ จบเกมนะครับบอสเฉือนไปได้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณโตมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กาโปวันนี้มากับใครลูก
มากับน้าครับ
อืม
อ่า คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านที่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
ครับ
อ้าวทำไมเราถึงมาอยู่ที่สมุทรปราการล่ะลูก
ว่ามาเป็นสตรีมเมอร์ที่สมุทรปราการครับ
อืมสตรีมเมอร์
อ๋อ
ครับ
คืออะไรฮะ
ก็คือเราจะไลฟ์ไลฟ์สด stream ทาง เฟซบุ๊ก แล้วให้คนเข้ามาดูอะครับ เหมือนเล่นเกมโชว์คนดูอะครับ
เออ
อ๋อครับ
อ๋อ หนูเล่นเกมอะไรลูก
เกม Garena Free Fire ครับ
แล้วหนูเริ่มมาเป็นสตรีมเมอร์ได้ยังไงลูก
ก็วันหนึ่งอากงอาม่าพาผมมาเยี่ยมน้าที่สมุทรปราการใช่ไหมครับ ผมเห็นน้า stream ผมก็อยาก stream เหมือนน้า
อ่าแล้วแล้วเวลาเรา
อ๋อเหรอ
stream เนี่ยเรา stream โชว์ทางช่องทางไหนลูกเป็น YouTube หรือเป็นเพจหรือเป็นยังไงลูก
เป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของผมครับ
ชื่อเพจว่า
กาโป Channel ครับ K
กาโป
กาโป เลย
A P O C H ครับ
อ่าฮะตอนนี้มีผู้ติดตามกี่คนแล้วลูก
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าคนแล้วครับ
ว้า โอ้โห
มาแล้วสวัสดีครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ชื่อ stream ที่ผมตั้งก็จะเป็นแบบพวกคำคมอะครับ ใจกลางเมืองมีแต่ตึกใจความรู้สึกมีแต่เธอ
โอ้โห
เจ็บใจที่รักพังแต่เจ็บจังที่รักควาย
ชั้นสองครับชั้นสองไปละ
เช้าผมจะ stream ช่วงหกโมงครึ่งครับ ถึงประมาณเก้าโมงครึ่งครับ
ขวาหนึ่งขวาหนึ่ง แพ้ได้เลยคนดู ไม่แพ้หรอก ตายอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีพี่สงกรานต์ด้วยครับ
เข้าสู่ภารกิจครับ
และนี่ก็คือตัวละครของน้องกาโปในภารกิจสุดท้ายที่จะต้องมาดวลกับพี่หอยและลูกสมุนแบบสี่รุมหนึ่งมาดูกันว่าศึกในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร
สมศักดิ์ไปทางขวา
เดี๋ยวนะกาโปมี sniper สองกระบอก โหนี่คือจากระยะไกลครับ
อารีนาอยู่ตรงนี้แหละ สมเจตสมเจตไปข้าง
เจ็ด
โอ้นี่คือ ได้แล้วหนึ่งมาครับลูก
ยังครับ
ยังนะครับขอให้ดูแถบสีฟ้านะครับนี่มาใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วครับ
อุ้ย ดาวหนึ่งแล้วครับล้มสองแล้วครับ
เสร็จไปสองแล้วครับ
เรามาดูภาพกันอีกครั้งครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้น้องกาโปได้ใช้ปืน sniper ส่องไปที่ลูกสมุนทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สมุนอีกหนึ่งคน และพี่หอยเท่านั้นครับ
เหลือหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ไหนลูกสมุน
ถ้าเจอพี่หอยห้ามใช้อาวุธนะลูก
อุ้ย ผมโดน
เสร็จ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 
พี่หอยได้เปรียบมากครับใช้อาวุธได้ทุกอย่าง ตะโปหนีแล้วครับ ตะโปต้องหนีพี่หอยไปก่อน
เสร็จเสร็จเสร็จ ออกมาออกมา
ตะโปจากระยะไกลครับ sniper ตะโปได้สามแล้วพี่หอยตอนนี้เหลือพี่หอยคนเดียวครับ
ผมขอกระโดดเล่นก่อนได้ไหมฮะ ผม
น้องมาแล้วนะพี่
ไหนไหนมาสิครับ
พี่หอยระวังนะ พี่หอยระวัง
ถ้าไม้ตาย
อ้าว
ยิงตะตุ่มยิงตะตุ่มตะตุ่มแตก กระโดดข้ามมาดิกระโดดข้ามมาดิไม่กล้าลงก็ได้ไม่กล้าลงก็ได้ลงแล้วโดนตะตุ่มลงมาดิลงมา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 เสร็จเสร็จ
นี่เขาเหยียบ
พี่หอยระวัง
เฮ้ยกระโดดก่อนกระโดดปึ๊บนี่ เฮ้ยชุบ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 
ชุลมุนมากครับ
โดนหัวแล้วครับนี่
โอ้โห
เย้
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ผู้ชนะท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ